เพื่อนๆเคยอยากจะมีตาที่สามไหมครับ เพื่อนๆรู้ไหมว่าตาที่สามคืออะไร ตาที่สามคือต่อมไพเนียล ต่อมไพเนียลคืออะไร ต่อมไพเนียลอยู่ตรงกลาง เอ่อ ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงกลาง คือประมาณเนี้ย แต่ตรงกลางเข้าไปในสมองของเรานะครับ เป็นต่อมเล็กๆนะครับ เอ่อ เล็กประมาณแค่เนี้ย แล้วก็เป็นอะไรที่นักวิทยาศาสตร์ค้นพบมานาน แล้วก็คือ เป็นอะไรที่เกี่ยวอะไร เกี่ยวกับ พลังจิต เกี่ยวกับพลังจิต เกี่ยวกับ intuition คำนี้เลย ถ้าคุณนึกไม่ออกว่าตาที่สามมันคืออะไร มันคือทางวิทยาศาสตร์เรียกว่าต่อมไพเนียล และ พลังของมันคืออะไร พลังของมันคือ intuition intuition แปลว่า ปัญญาญาณ การหยั่งรู้นะครับ การหยั่งรู้โดยไม่มีที่มา ทำไมกูรู้เรื่องนี้ได้ ทำไมฉันรู้เรื่องนี้ได้ โดยไม่ได้รู้มาก่อน โดยไม่ได้ท่องมาก่อน โดยไม่ได้อ่านมาก่อน ทำไมรู้ได้ แล้วทำไมรู้ได้ว่าหรือมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง หรือว่าอันนี้รู้ว่าอันนี้ไม่ควรทำ จิตมันบอกบางอย่าง ว่าอันนี้ไม่ใช่ทาง อันนี้ใช่ หรือว่านี่แหละคือเป็นสิ่งที่คุณจะมีเวลาคุณพัฒนาตาที่สามขึ้นมา แล้วรู้ได้ยังไงว่าคุณมีตาที่สามหรือยังนะครับ คือคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยพัฒนาเรื่องนี้เลย เพราะมันเป็น คนส่วนใหญ่ก็ใช้ logic ใช้ตึก ไอ้ไม่ใช้ใช้พลัง สมองซีกซ้ายอย่างเดียว สมองซีกซ้ายคืออะไร คือตรรกะ พวกตรรกะทั้งหลายแหละมันก็ไม่ใช่เสียหายนะ คือจริงๆแล้วมันเราก็ถูกเอ่ออะไรหลักสูตรสอนมาก็ต้องคิด analyze ต้องคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนั่นก็คือ เอ่อคือ สมองซีกซ้ายนะครับ แต่เราไม่เคยถูก train สมองซีกขวาเลยนะครับ สมองซีกขวาซึ่งจูนกับคลื่นมหาปัญญา จูนกับโลกวิญญาณ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์พูดถึงมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ confirm โดยนักวิทยาศาสตร์แล้วว่าเราเป็นพลังงาน เราเราไม่ใช่เราเชื่อมต่อกับทุกพลังงานในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้ปัญญาอะไร คุณแค่ develop แล้วจูน พัฒนาแล้วจูน เรื่องพวกนี้ผมสอนอยู่มาเสมอนะครับ ผมผมเป็นคนที่ อะไรอะสนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็คลั่งไคล้เรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นนะครับ เรื่องของพลังจิต เรื่องของการที่รู้ว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่มีแค่นี้นะเว้ยไม่ใช่มีแค่ไอ้ที่จับต้องได้นะเว้ยแต่มันมีอะไรพลังมากกว่านั้น แล้วผมก็ใช้พลังพวกนี้นะในการที่จะพัฒนาตัวเองไปไปชนะรางวัลเป็น conductor ระดับโลกแบบเอาชนะฝรั่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลก จนตอนนี้ก็มามาสอนคนไทยนะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์มากมายในแบบลูกศิษย์ของผมก็ประสบความสำเร็จกันเยอะมากเรื่องพลังจิตเนี่ยผมแบบมีความรู้เป็นเรื่องต้นต้นต้นคนต้นต้นของประเทศเลยนะแล้วก็รู้เป็นในแบบวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับวันนี้จะให้วิธีหนึ่งที่จะเพิ่มพลังตาที่สามของคุณนะครับตาที่สามก็คือต่อมไพเนียลนะครับต่อมไพเนียลหรือต่อมบางคนเรียกว่าพีเนียลนะครับ P I N E A L ต่อมไพเนียลนะครับมันลูกคล้ายๆเล็กๆแค่นี้นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำได้คือนั่งสมาธินะครับนั่งสมาธิ จะทำให้คุณเนี่ยจะมี ผมจะเคยสอนไปในคอร์สหนึ่งชื่อว่าคอร์สเนี่ยแหละเปิดตาที่สามนี่แหละคอร์สเปิดตาที่สาม พัฒนาการหยั่งรู้นะครับ คอร์สนี้เนี่ย ผมสอนวิธีการที่จะทำในนั่งสมาธิแล้วแบบผมให้คลิป ให้คลิปหนึ่งให้คลิปแล้วก็มีทั้งวิดีโอแล้วคลิปหนังเอ่อเป็น audio นะครับคือคลิปฟังอย่างเดียว เพื่อที่จะให้คุณจูนได้กับการเปิดตาที่สามนะครับแล้วคุณจะได้ฝึกการเปิดตาที่สามอีกอย่างหนึ่งที่จะให้นะครับการเปิดตาที่สามพยายามกินอาหารที่มัน clean นะครับกินอาหารที่มัน clean กินอาหารที่มันมีมีมี vibration สูงๆเช่นพวกผักพวกผลไม้นะครับเอ่อที่มันใกล้ๆกับธรรมชาติที่สุดนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยได้นะครับในการเปิดตาที่สามบางคนเนี่ยแบบเครอะติดหินปูนเยอะไงติด calcify ภาษาอังกฤษเรียกว่า calcify โอเคถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับเปิดตาที่สามตอนนี้กำลังฮิตมากเลยนะครับผมเป็นเป็นคนทำคนแรกๆของประเทศเลยนะแล้วคนก็พยายามเปิดตามเยอะไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะลูกศิษย์ของผมเอง เพ <laughs> ราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเรียนกับอาจารย์ของอาจารย์นะครับวันนี้มีราคาพิเศษนะครับในราคาที่เท่าไหร่นะ อ่าจากราคา ห้าหมื่น ราคาปกติราคา ห้าหมื่น บาทนะครับวันนี้จะให้ราคาพิเศษคือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทถ้าใครลงสองคอร์สเลยอยากได้ อยากได้ราคาพิเศษไหมถ้าใครลงสองคอร์สเลยก็คือพลังจิตมหาปัญญาเป็นนั่งสมาธินะนั่งสมาธิแบบเทพอ่ะคุณจะรู้ว่า เอ่อทำยังไงที่จะจูนกับพลังจิตมหาปัญญาแล้วก็ การเปิดตาที่สาม สองคอร์สเลยได้คอร์สละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับโคตรถูกอ่ะถือว่าถูกมากเลยนะสำหรับ คอร์สแบบนี้นะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ แอด แอท บัณฑิตนะครับและ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที หรือไม่ก็ ไปที่ Facebook นะครับติดต่อ inbox ทีมงานของผมเลยนะครับระวังพวกมิจฉาชีพไม่ดีโอนเงินบัญชีเดียวเท่านั้นบริษัท Inspire Music นะครับแล้วแล้วก็ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอด แอท บัณฑิตนะครับสำหรับ TikTok ไปที่กดที่ลิงก์ที่ bio เลยนะครับแล้วเราเจอกันนะครับในคอร์สทั้งสองคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สสุดยอดนะเพราะเรื่องพลังจิตคุณต้องนั่งสมาธิใช้พลังจิตให้เป็นประโยชน์ให้คุณชื่อคุณเป็นตำนานให้โคตรสำเร็จให้คุณแบบมีความประสบความสำเร็จทุกด้านในด้านความสัมพันธ์ในด้านความสุขนี่คือประสงค์ของพลังจิตไม่ใช่อะไรความเป้าหมายอะไรที่ว่นเวอร์จับต้องไม่ได้นะครับมันจะต้องเป็นอะไรที่คุณจับต้องได้ในชีวิตนี้แล้วทำให้คุณหลั่นล้ามีความสุขในชีวิตนี้เลยนะครับแล้วคุณจะเป็นตัวอย่างที่คนอยากจะเป็นเหมือนคุณนะครับอย่างที่ผมทำให้คุณดูเป็นตัวอย่างแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มาฟังนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกด ไปที่ ไลน์ แอด แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที นะครับ บ๊ายบาย
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต อึ้งรังษี สวัสดีครับ